สวัสดีครับ vlog วันนี้ก็มาเปิดกล่อง 2 หน้าตา 2 ลูกเล่น ฟีเจอร์ของ Power Supply อีกหนึ่งโมเดลจากทาง MSI ในตระกูล Max ปกติเราจะคุ้นเคยกันว่า Max นี่อยู่บนเมนบอร์ด แต่เวลานี้มันมี Power Supply ให้เลือกใช้งานด้วย ใครอยากให้ Ecosystem ของตนเองระบบของตนเอง อุดมไปด้วยผลิตภัณฑ์จาก Red Dragon มังกรแดง ก็มีตัวเลือกในส่วนของ Power Supply ด้วยเช่นกันนะครับ รุ่นที่อยู่ตรงหน้าผม Max A850GL PCIe 5 อ่านผิดตลอด ฟอนต์มันแบบแปลกๆ จะอ่านเป็น AB 50GL จริงๆ มันก็คือ A850GL นะครับ ซึ่งก็เป็น power supply อีกตัวเลือกที่มาพร้อมกับมาตรฐานในปัจจุบันเป็น ATX 3.0 Compatible มี PCIe 5 Ready หรือว่าขั้วไฟเลี้ยงในแบบ 12 บวก 4 พิน ที่จ่ายไฟให้กับการ์ดจอในตระกูล RTX 40 Series และมันยังมีอะไรที่น่าสนใจมากน้อยขนาดไหน จะคุ้มค่ากับค่าตัวในราคาประมาณ 4,000 บาทนิดๆ 4,100 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งนี่ก็เป็นรายละเอียดบนตัวกล่อง และเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราเปิดกันเลยดีกว่า จริงๆว่าจะอยากจะเอาออกมาก่อนแต่หลายๆท่านชอบอารมณ์แบบว่าเปิดให้ดูมันฟินกว่าว่าเขาจัดเรียงมายังไง มีอะไรอยู่ในกล่องบ้าง อย่างน้อยๆ ตรงนี้เรามีถุงผ้าสักอันหนึ่งเอามาใช้ประโยชน์ได้กับตัวสายที่อยู่ภายในนะครับมีอะไรเหลืองๆ นั่นก็ถือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดของเขาด้วยนะครับ จากทาง MSI มี 2 เครื่องปรุงที่เรียกกันติดปากขำๆ และตอนนี้ตัว power supply ขนาดไม่ใหญ่โตกำลังดีเลย นี่เก็บกล่องก่อนและกันนะครับ ตัวกล่องก็มีสรรพคุณต่างๆที่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับที่ลืมบอกไปตัวนี้ผ่านมาตรฐาน 80 plus Go จากปลั๊กโหลดเดิมนะครับ ที่ปัจจุบันใช้ชื่อว่าอะไรนะ Clarify สักอย่างหนึ่ง ส่วน 2x 3x ที่นี่ 2x คือรับ surge รวมเนี่ยที่บอกว่าได้มากถึง 1,700 วัตต์เลย power ตัวนี้จากสเปคแค่ 850 ส่วน 3 เท่าก็จะเป็นในส่วนของตัว GPU อย่างเดียวที่รับ surge ได้นะครับ 3 เท่าในช่วงระยะเวลาประมาณ 10 microsec นี่เลยหน้าตาของ power supply ดูเรียบง่าย power พัดลม 12 เซนติเมตรเป็น fluid bearing นะครับ และที่สำคัญเลยมันก็คือ full modular ก็คือสามารถถอดเสียบได้ ทุกเส้นเลือกเอาว่าเราจะใช้เส้นไหนก็เสียบแค่นั้นไม่รกเคส น้ำหนักไม่เยอะเห็นไหมผมถือแค่มือเดียวง่ายๆ แบบนี้นะครับไม่ได้หยิบตาชั่งมา เดี๋ยวให้ดู แล้วก็ ไม่ได้ระบุว่ามีโหมด Silent หรือเปล่า น่าจะไม่มีจากที่ดูข้อมูลมา มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ หัว IEC มาตรฐาน ก็ไม่มีอะไรแล้ว Power แบบ Single Rail 12 โวลต์สูงสุด 75 แอมป์ 75.5 แอมป์ 70 เท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น 80 Plus Go ตัวนี้ยังไม่มีการส่งทดสอบในส่วนของ Cybernetic 80 Plus แต่อย่างใดโอเค ตัว Power Supply เล็กๆ ความยาว 14 เซนติเมตร เป็นแพลตฟอร์ม ATX มาตรฐานทั่วไป ตัวสายให้สายอะไรมาบ้าง ครบทุกช่องไหม เรามาชมกัน นี่ ตรงนี้ลืมให้ดูนิดหนึ่งก็จะมีระบุครบถ้วนนะครับ ATX 24 pin แบ่งเป็น 2 โซน อารมณ์นี้ผมนึกถึงครั้งแรกที่ได้เห็นแบบว่าเสียบแยกแบบนี้ก็อาจจะ OEM Seasonic ก็ได้นะเนี่ย ส่วนอันนี้เป็น CPU หรือ PCIe ใช้งานร่วมกัน CPU PCIe ใช้งานร่วมกัน ทำไมมันกระจัดกระจายแบบนี้เนาะ ส่วนนี้ก็เป็น 12 V2 คูณ 6 นะครับ แล้วก็เป็น SATA Molex อีก 4 เส้น เท่ากับว่าเดี๋ยวลองมาดูขั้วที่ให้มาสายที่ให้มาครบตามขั้วต่อหรือเปล่า โดยมีสาย AC ที่เป็นหัว US แบบนี้หลายคนถูกใจแน่นอนกับปลั๊กในบ้านเรานะครับ เพราะว่าเสียบแล้วค่อนข้างแน่น แต่บางตัวที่ให้มาเป็น EU หลายคนชอบหงุดหงิดกัน แล้วก็อันนี้สาย 24 พินนี่ที่แยกนะครับ ที่บอกว่าต้องเสียบ 2 ส่วนให้มันครบๆนะ เสียบให้สุดๆด้วยนะครับ แล้วสาย CPU มีช่องหลายอัน CPU ให้มากี่อัน อันนี้นี่เป็น ATX 4 พินคูณ 2 แบบนี้ซึ่งก็เป็น EPS มันก็คือ CPU 8 พินให้มา 1 เส้น แล้วก็นี่ PCIe สาย CPU ให้มาเพียงแค่เส้นเดียวเท่านั้นเองนะครับ อันนี้อ้อ2เส้นอยู่นี่นี่ อีกอันนึงเป็น EPS 8 พิน ก็เท่ากับว่าครบถ้วนนะครับ กับแพลตฟอร์มในปัจจุบัน CPU รุ่นใหญ่ๆ ที่ต้องการ 8 พิน 2 ชุด ตัวนี้พร้อมลุยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ PCIe ที่เป็น 8 พินก็ให้มาในลักษณะของที่เป็นสาย Y นี่ความยาว 60 เซน แล้วก็เป็น6บวก2พิน ให้มา 2 เส้นด้วยกันนะครับ เป็นสายแบนทั้งหมดเลยนะเนี่ย ยกเว้นสาย PCIe 5.0 หรือว่า 12บวก4 พิน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำไมมันต้องสีเหลืองมีเหตุผลนะ ไม่ใช่ทำแค่แบบว่าให้มันดูสวยๆเพียงอย่างเดียวนะครับ เรามาดูมีโมเล็กมาให้ 1 เส้นแค่นั้นเอง บางคนบอกว่ายุคนี้ไม่ต้องและแทบไม่มีอะไรจะใช้แต่จริงๆ บางท่านก็ยังจำเป็นต้องใช้ สายเส้นหนึ่งก็มีหัวโมเล็ก 4 หัวด้วยกัน แล้วก็มี floppy disk 1 นะครับ ด้านนี้เป็น 6 พิน และเป็น SATA อีก 2 เส้น SATA แต่ละเส้นมีหัว SATA กี่ชุด เดี๋ยวเอาออกมา นี่ มี SATA ทั้งหมด 4 หัวด้วยกันนะครับ ก็เว้นช่วงกันประมาณ 15 เซนติเมตร เป็นมาตรฐานเลยอันนี้แล้วก็สายแบนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัว 6 pin เปิบจบครบ เรามาดูสาย PCIe 5.0 ที่เรียกกันนะครับ อันนี้เหตุผลเลยนะที่ทาง MSI ออกแบบมาให้มันเป็นสีเหลืองแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของความสวยงาม แต่เป็นจุดสังเกต ซึ่งอาจจะเป็นเจ้าแรก ๆ ด้วยมั้ง ก็คือเมื่อเสียบลงไปจากที่หลายคนเคยเห็นข่าวกันประสบปัญหา นี่ ถ้าเสียบเป็นแบบนี้รู้เลย เอ้ย มันยังไม่สุด คุณต้องเสียบต่อ คุณยังต้องออกแรงดันอีกนิดนึง ให้มันมิดมิดปั๊บ นี่ พอเป็นแบบนี้เราไม่เห็นสีเหลืองนะครับ เท่ากับว่ามันมิดแล้วสุดแล้ว เพราะสายตัวนี้ pin มันค่อนข้างเล็ก พอเสียบไม่สุดการรับกระแสอาจจะทำได้ไม่ดี ก็เลยมีปัญหาตามที่เป็นข่าวออกมานะครับ ทาง MSI ก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำให้มันเป็นสีเหลืองหรือสีที่แตกต่างกัน เพื่อที่เราจะสามารถสังเกตได้ว่าเราเสียบดีหรือยังเสียบสุดหรือยัง ทั้งในด้านที่เสียบเข้ากับตัว power supply เอง และฝั่งที่เสียบเข้ากับการ์ดจอ คราวนี้รู้เลยว่าพอเราเสียบแล้วมีการดัดโค้งสายนิ่มดีแฮะ แจมนะครับ นี่หักงอได้เยอะ เสร็จแล้วพอเสียบก็ยังรู้อีกว่าสุดหรือยังนะ นี่ก็คือจุดเด่นอย่างหนึ่งส่วนนะครับ ที่เหลือเกี่ยวกับข้อมูลทางเทคนิค ข้อมูลทางการตลาดมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เรามาชมกันต่อเลยนะครับ นี่บอกว่า overflow with power เต็มที่เลยอันนี้ไหลได้เต็มที่พลังเต็มอิ่มเลยนะครับ และในส่วนของการรองรับมาตรฐานก็ได้รับ Certificate ATX 3.0 3.0 นี่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการรับ surge ในส่วนของตัว PCIe หรือว่าส่วนของ CPU ที่ต้องรับได้อย่างน้อย 2 เท่า แล้วก็ MSI เคลมมาของตนเองนี่รับการ์ดจอได้มากถึง 3 เท่าเลยทีเดียวในส่วนของ Power Exclusion ตัวสายอธิบายไว้แล้วเมื่อตะกี้ว่าเหตุผลทำไมถึงจะต้องมีสีเหลืองนะครับ นี่เห็นไหมชัดๆเลยพอเสียบเข้าไปปั๊บ ถ้าเกิดเสียบไม่ดีเราก็จะเห็นชัดเจนเลยนะ 80 plus Gold ตัวนี้ผ่านมาตรฐาน 80 plus Gold ของ Plug Load หรือว่าของ 80 plus องค์กรเดิมเท่านั้นนะครับ และปัจจุบันนี้เสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ตัวเว็บเหมือนไม่อัปเดตข้อมูลสักเท่าไหร่ ผมพยายามหาใบ Certificate ที่เป็น PDF หาไม่เจอไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยๆ MSI ไม่โกหกเราอยู่แล้วล่ะว่ามันได้ 80 plus เคลมมาว่า Efficiency สูงสุดของตัวนี้เกินกว่า 90% ถัดมาเรื่องของขนาดที่บอกไปแล้วนะครับ ยาวเพียงแค่ 140 มิลลิเมตรส่วนความสูง 86 อันนี้เป็นมาตรฐานของ power supply ใน มาตรฐาน ATX อยู่แล้ว พัดลมเป็น Fluid Dynamic Bearing เน้นเรื่องของเงียบแล้วก็คงทนในการใช้งาน เรื่องระบบความปลอดภัยครบถ้วนตามมาตรฐาน เรื่องของ OCP Over Current ป้องกันกระแสเกิน OTP Over Temperature ป้องกันอุณหภูมิสูงเกินไป OVP Over Voltage Protection ป้องกันเรื่องของ Voltage ที่ปล่อยออกมาสูงเกินไป OPP Over Power Protection ป้องกันการจ่ายกระแสไม่ใช่จ่ายกระแสจ่ายพลังงานรวมที่สูงเกินไปจนทำให้ตนเองเสียหาย ก็ มีระบบป้องกันด้วย OVP Under Voltage Protection เมื่อไฟเลี้ยงที่จ่ายออกมาอาจจะต่ำเกินไป ก็ตัดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ SCP Short Circuit มีการลัดวงจรอะไรต่างๆ แบบนี้มันก็ป้องกันนะครับ ส่วนของ connector ความยาวสายตามที่ปรากฏเลย 24 pin 60 เซน CPU และ PCIe นี่PCIe 60 เซน CPU 75 เซนนะครับ แล้วก็ตารางสเปคให้ดูนิดนึงเนี่ย 70.5 แอมป์ single rail ในส่วนของ 12 โวลต์ ส่วน 5 โวลต์กับ 3.3 โวลต์ 20 แอมป์ทั้งคู่ combine รวมกัน 110 วัตต์ และถ้าเกิดดึงพร้อมกันทุกแหล่ง ตัวนี้จ่ายได้สูงสุด 850 วัตต์ด้วยกัน ตารางสเปคนะครับ เนี่ยที่บอกไปพัดลมเป็น Fluid Dynamic Bearing แหมแล้วก็ Active Power Factor ตัวนี้เป็น Full Range 100 ถึง 240 โวลต์ AC รับ peak ได้สูงสุด 1,700 วัตต์ up to 200% ก็คือ 2 เท่าของ พลังงานรวมที่จ่ายได้ในระยะเวลา 100 microsec นะครับ ส่วนตัว PCIe 5 รับสูงสุดที่ 600 วัตต์ ราคาค่าตัวที่บอกนี่ 4,150 บาท แอดไว้ลดอยู่ 3,975 บาท สำหรับใครที่มองหา Power Supply ที่รองรับ ATX 3.0 มีหัวต่อ PCIe 5.0 ขนาดไม่ใหญ่โต ไม่ต้องการ RGB นะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันต่างๆ อย่างครบถ้วน ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจจากทาง MSI โดยเฉพาะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ MSI ต้องการให้ทุกอย่างมันมีโลโก้มังกร ครบถ้วน ครบ Ecosystem ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลย 850 วัตต์นี่สุดๆเลยนะครับ ไปได้ยัน 4070 Ti คู่กับ 13900K เลยนะ แต่ถ้าหากว่า 13900K คู่กับ 4080 4090 อันนี้ผมแนะนำขยับไป 1,000 วัตต์ดีกว่า และอย่าลืมนี่นะครับ สบายใจได้ในส่วนของ 12 บวก 4 พิน ที่มันมีสีเหลืองๆทำให้เราสังเกตได้เลยว่าเราเสียบแน่นหรือยังสบายใจตรงที่ไม่ต้องกังวลว่า สายตรงนี้หัวตรงนี้มันจะไหม้หรือเปล่า คลิปนี้แค่นี้แหละน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดข้อมูลต่างๆเอามาให้พิจารณากันก็ต้องขอบคุณทาง MSI ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อ Power Supply ตัวนี้มา ให้ได้ลองเล่น ให้ได้ลองใช้งานตรงนี้นะครับ รวมทั้งนำเสนอที่นี่และที่สำคัญเลย ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลากันเข้ามารับชมครับผม ก็ฝากติดตามผลงาน Subscribe YouTube กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนแค่นี้แหละ แล้วเจอกันครับผม บายครับ
I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.